ไม่เยอะ
ดูเม็ดครับ เม็ดลีบมาก
รีบ
โอ้โหลุงแมนโชว์ให้
นะ ยอดเลย
FC ดูหน่อย โอ้โห
ใหญ่มากนะใหญ่มากสวย
สโลแกนลุงแมนบอกเลยเม็ดเขาจะรีบไปไหน
ทุเรียนลาแบบเนี้ยเขาว่าเนื้อดีนะ
ถ้ามีราแบบนี้นะใช่ไหมครับ
ครับผมเห็น ส่วนมากเลยนะ
ครับ
เนี่ยลาแบบเนี้ยเนื้อจะดีมาก
อ๋อแต่ว่าราอยู่ข้างนอกไม่เกี่ยวข้างในนะ
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวกับเนื้อเลยนะครับนี่ขอดูเลยขอดูเลย
นี่ธรรมชาตินะ
ขอดูเนื้อพูนี้เลยนะครับที่มีรานะ คนเขาเคยกินบ่อยเขาบอกลูกที่มีราแบบนี้จะสวยนะครับนี่นะ
ลาเป็นเพีย
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตะลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดสะพานสี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ทุเรียนหมอนทองจันทบุรีนะฮะ ร้านป้าอุ๊กับลุงแมนนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ทุเรียนหมอนทองจันทบุรีนะฮะ ตัวนี้ที่ปอกไว้แล้วนะครับขีดละ55 บาท
ให้ลูกค้านั่ง
ทุเรียนสวยๆเลยนะครับร้านนี้ สวัสดีป้าอุ๊ครับผม
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
เรื่อยๆอยู่ครับ
เรื่อยๆนะครับวันนี้ลงเยอะไหมเอ่ย
วันนี้ประมาณ400 โลครับ
400 กิโลนะฮะ ทุเรียนสวยๆนะฮะ ร้านนี้ลุงแมนสวัสดีครับลุงแมน
ครับสวัสดีครับผม
ใกล้จะหมดหน้าทุเรียนแล้วเนาะ
ใกล้แล้วครับผมใกล้ความจริงแล้ว
ใกล้แล้วนะ ใกล้ความจริงแล้ว
ครับผม
ปีนี้ก็ฟันกระจายเลยนะ <laughs> FC มาเพียบเลย
ฟันกระจายเลยครับ
ครับผม ปีนี้ลุงแมนบอก
ทั้งฟันทั้งเหงือกเลยบอกพร้อมเลย
ครับ ทุเรียนสวยๆทุเรียน ที่สวนอำนวยสวนอานนท์นะฮะร้านนี้นะครับผมปีหน้าก็ใครที่อยากไปเที่ยวก็ลองโทรสอบถามได้นะฮะแต่ปีนี้ ยังนะครับปิดรับ <laughs> ปิดอยู่เดี๋ยวรอปีหน้านะครับ
ปีหน้าบอก
ครับผม ส่วนร้านนี้ก็ยังไม่มีส่งนะครับปีนี้นะ ปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ปีหน้าแน่นอนครับปีหน้าเขาว่ากันใหม่
ปีหน้าอาจจะมีส่งเนาะลุงแมนเนาะ
ครับผมปีหน้าน่าจะมีครับ
ครับผม ครับ
เพราะ FC โทรมาหาบอกให้ส่งบ้างเถอะ
ครับผมมี
ติดต่อเลย
FC ต่างจังหวัดอยากให้ส่งนะ
แถวเชียงใหม่แถว
แถวเชียงใหม่เลยนะ
ตากแม่ฮ่องสอนโทรมาครับผม
แม่ฮ่องสอนเลยนะ โอ้โหครับผม เดี๋ยวปีหน้าก็ติดตามข่าวสารแล้วกัน
ทั่ว 2 วันนี้สัตหีบก็มา
อ๋อมา
ตามข่าวอ่ะ
ตามมาจาก YouTube เลยนะครับผม
ตาม YouTube เลยครับผม
วันนี้ตัวนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้190 บาทครับ
190 บาทนะฮะ นี่เลยนะครับ ภูสวยๆงามๆเลยนะฮะ
กินโชว์เลยนะวันนี้
กินโชว์หน้าร้านเลยครับลุงแมนให้ชิมให้ดูนะครับสวยจริงนะฮะอร่อยจริงครับเดี๋ยวลองกินดูครับ
กินโชว์ด้วยเอากลับบ้านด้วยเลยบอก
กินโชว์ด้วยเอากลับบ้านด้วยนะฮะ
อร่อยจนอดไม่อยู่บอก
<laughs> นี่
อดไม่อยู่
ดูเม็ดครับ เม็ดลีบมาก
รีบไม่รีบ เนื้อหวานเม็ดลีบบอก
ดูครับทุกคน
รสหวานไหมรสหวานเนาะ
หวานครับลุงแมน ดูเม็ด เม็ดลีบมาก
เม็ดรีบมากไม่รู้จะรีบไปไหนนะ
ครับผม
<laughs> เม็ดไม่รู้จะรีบไปไหนบอกเม็ดรีบจริงๆเลย
ลุงแมนใจดีฮะให้ชิมให้ดูไม่ได้ซื้อนะครับ กินให้ FC ดูทุกคน
กินให้ FC น้ำลายไหลหน่อยบอก
ครับผม
บอก FC ยังตามทันนะบอก FC น้ำลายไหลเหรอ
ยังมาทันเนาะลุงแมนเนาะยังมีอยู่นะ
ทันครับทัน ยังทันอยู่อาทิตย์เนี้ยยังได้อยู่ครับ
ครับผม
ไม่น่าเกินวันเสาร์เนี่ยนะจะหมด
เดี๋ยวให้ดูเม็ดครับทุกคน
รีบมาก
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต กินให้หมดก่อนเดี๋ยวเราไปดู ลุงแมนกับป้าอุ๊ขายกัน
ครับผม
ติดปาก อร่อยมากอร่อยมาก
สวัสดีครับหนู
ลูกค้าหนาแน่นนะครับที่ร้านนี้นะฮะ
เรียนเกิดบาง
วันนี้ไม่ต้องกลัวเนื้อแข็งเลยจ้ะเนื้อกำลังดีเลย
แข็งมากไม่มีเลยวันนี้เนื้อ
สุกมากเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม
โล160 บาทครับ
เรือนสวยๆเลยครับสวยมากครับ
เนื้อไม่แข็งมากนะ กำลัง ดูเนื้อเลยจ้ะ
ให้โดนใจนะลุงแมนบอก
เนื้อกำลังเลยครับ ลองจิ้มดูครับ แต่ปลายนิ้วจิ้ม ลอง ตลาดจะแข็งไปนิดนึง รุ่นเก่ามันหมด
โอเคนะครับ
ครับ3 โล 4 6 4 6 ครับ
646นะฮะ ลูกนี้
ครับ
3 โล
3 โล 4 6 4 6
3 โล 4 ขีด ปีหน้าลุงแมนบอกเจอกันแน่นอน
ครับผม เอาโควิดยังไม่เอา
ถ้าโควิดหายเนาะปีหน้า
ครับผม หายที่แน่นอนเลย
อาจจะได้ มี สัญจรใช่ไหม <laughs> แต่ที่แน่ๆนะปีหน้าที่นี่
นะ
เช่นเคยนะขายทุกวันนะครับผมที่ตลาดนัดสะพานสี่
สะพานสี่เจอได้ตลอดจ้ะ
ครับผมปีนี้ก็ยังมาทันอยู่นะใครที่เป็น FC ลุงแมนกับป้าอุ๊ บอกเลยว่าทุเรียนร้านนี้นะฮะสวยจริงอร่อยจริงครับ หวานมันจริง ผมเคยไปบุกที่สวนมาแล้วนะฮะไปดูได้เลยนะ สวนอำนวยสวนอานนท์สวนใหญ่มากครับ โอ้โหลุงแมนโชว์ให้
ยอดเลย
FC ดูหน่อย โอ้โห
ใหญ่มากนะใหญ่มากสวย
สโลแกนลุงแมนบอกเลยเม็ดเขาจะรีบไปไหน คนไม่รีบแต่เม็ดรีบนะ
เนื้อดีเม็ดลีบเลยจ้าบอก เนี่ย ทุเรียนลาแบบเนี้ยเขาว่าเนื้อดีนะ
ถ้ามีราแบบนี้นะใช่ไหมครับ
ครับผมเห็น ส่วนมากเลยนะ
ครับ
เนี่ยลาแบบเนี้ยเนื้อจะดีมากเลย
อ๋อแต่ว่าราอยู่ข้างนอกไม่เกี่ยวข้างในนะ
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวกับเนื้อเลยนะครับนี่ขอดูเลยขอดูเลย
นี่ธรรมชาตินะ
ขอดูเนื้อพูนี้เลยนะครับที่มีรานะ
ได้เลยนะ
ครับผมสวยครับไม่เกี่ยวกับข้างในเนาะ
เนื้อเหลืองมาก ครับผม
ครับผม โอ้ถ้าเขาบอกว่าถ้ามีราแบบนี้ใช่ไหมครับเนื้อจะสวยนะ
ครับ เนื้อจะสวย
โอ้โหนี่เป็นเคล็ดลับในการดูทุเรียนอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับทุกคน
เจอมาหลายคนแล้วนะ เขาบอกว่า ชอบทุเรียนที่มีลาแบบเนี้ยเขาบอก
อ๋อถ้าคนเคยกินบ่อยๆนะ ครับผมจะชอบทุเรียนที่มีรานะ เขาบอกจะสวยเลยใช่ไหมครับ
ครับเนื้อสวยมาก มีเพี้ยเป็นเพี้ยขึ้น
ครับผม เดี๋ยวลูกนี้เนื้อล้วนๆนะครับผมชั่งให้ทุกคนดูหน่อยนะฮะ
ได้เลย ดูซิจะได้เนื้อเท่าไหร่
โอ้โหครับผม ลูกค้ามาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
หวังแน่นอน
ลูกนี้เท่าไหร่นะลูกนี้
646
646เดี๋ยวดูเนื้อนะว่าถ้าซื้อแต่เนื้อนี่คือราคาเท่าไหร่ บอกเลยว่าเปลือกบางมาก
โตขึ้น
โลครึ่งเลยนะ
เป็นในนี่ก็เท่าไหร่นะ
ขีดละ55 บาท
คูณ 550
โอ้โห
800 825 บาท
ถ้าซื้อแต่เนื้อนะ800เลยนะครับ
ครับ
คุ้มสุดคุ้มนะฮะ เปลือกบางเม็ดลีบนะครับ
646 ก็ 300 350
เนื้อล้วนๆเลยนะ
300อะไร800 ให้มา700อ่ะ
นี่นะฮะ คนเขาเคยกินบ่อยเขาบอกลูกที่มีราแบบนี้จะสวยนะครับนี่นะ
ลาเป็นเพี้ยนะ
ครับผม
เนื้อ
ดูยังไงครับที่ว่าทุเรียนแก่จัดดูขั้วมันดูยังไงครับ แบบนี้ใช่ไหม
ก็ดูขั้วมัน ปูดๆอ่ะ
ครับผม นี่นะ
ว่าดูให้ดูขั้วแบบนี้
คือแก่จัดใช่ไหมครับ
ครับผม
อร่อยเลยนะแบบนี้นะ
อ่า
ครับผม
ส่วนเขาบอกอะนะ
ครับผมครับผมแต่ว่าก็ทุกลูกแล้วก็เหมือนกันหมดเลยนะ
ครับผม
เปลือกบางเม็ดลีบนะฮะ
เนี่ยสวยเนี่ย
สวยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เนี่ยสวยเนื้อเต็มถูก
นี่ที่เห็นเขาแตกนี่คืออากาศร้อนนะครับแต่ว่าข้างในนี่สวยนะฮะ
เต็มเลย ใช่อากาศมันร้อน แดดมันร้อนจัด
แดดร้อนจัดนะครับ
เลยแตก โล 7 ขีด ขีด 270 บาท ขีดอย่างเดียวนะ
โล7ขีด โล7ขีดนะลูกนี้
โล 7 272
200เท่าไหร่นะ 272 บาท
ครับ ใช้33จ้ะ
นี่ครับเห็นไหมแกะมานี่เปลือกบางเลยนะครับ ลูกค้า ห่อกลับบ้านนะฮะ
กลับบ้านพ่อกลับบ้าน
ลุงแมนจัดให้เช่นเคย
จัดให้เลยครับ
ห่อให้อย่างงาม
เหมือนเดิม
ม33ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับใครที่ใคร มีอยู่ก็มาใช้ได้นะฮะ ให้ดู บรรยากาศตลาดนะครับ ถนนก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ จอดรถที่ข้างถนน หน้าตลาดได้เลยนะครับร้านนี้ก็อยู่ ข้างศาลพระภูมินะครับ เนี่ยนะตรงนี้เป็นร้านป้าอุ๊กับลุงแมนนะฮะ วันนี้เข้ากล้องกับลุงแมนกับป้าอุ๊หน่อยครับนี่รับเลยรับเลยขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่นะฮะ ลุงแมนกับป้าอุ๊ใจดีนะครับให้ผมไปชิม ไปกินดีกว่าตลอดเลยขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอเตะไม่หมดอ่ะ
โอเคนะครับคลิปนี้ผมตะลอนถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะฮะร้านนี้นะครับผม ทุเรียนหมอนทองจันทบุรีร้านป้าอุ๊กับลุงแมนนะครับผมพิกัดตลาดนัดสะพาน4อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
919 บาทค่ะ